ชมบรรยากาศเส้นทางนะฮะจากหล่มเก่าไป บ้านวังบานนะฮะบ้านวังบานจะเป็นบายพาสสำหรับเดินทางไปสู่ทางขึ้นภูทับเบิกนะฮะเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ ในเขตอำเภอหล่มเก่าเนี่ยนะฮะจะเป็นพื้นที่ถนนสองเลนนะครับยาวไปเลยนะครับจนถึงแยกวังบานนะครับแต่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของการนำเสนอคลิปนี้นะฮะเพราะว่ามีการพัฒนาและปรับปรุงในเรื่องของถนนจราจรให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็สัญจรได้ง่ายขึ้นแล้วก็บรรยากาศนี่บอกเลยว่าสวยงามมากนะฮะบริเวณข้างทางเป็นทุ่งนาล้อมรอบนะครับเส้นทางเส้นนี้จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งคือร้านลินดาคาเฟ่นะครับใครที่มีโอกาสไปแวะ ร้านกาแฟก็สามารถไปได้นะครับเส้นทางนี้นะฮะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศดีทีเดียวนะฮะจะเห็นว่าข้างทางนั้นจะเป็นทุ่งนานะครับสีเขียวขจีสวยงามนะครับบรรยากาศท้องฟ้าสดใสเลยทีเดียววันนี้ไม่มีแดดนะครับเส้นทางก็ครึ้มๆหน่อยนึงแต่ว่าบรรยากาศนั้นสวยงามแล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับช่วงแรกๆผมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ เนื่องจากว่าออกจากบ้านมาใหม่ๆนะแล้วก็แวะใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะฮะใครที่เดินทางก็ save ตัวเองนิดนึงนะครับเส้นทางนี้บอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการปรับปรุงในเรื่องของการ สร้างทางนะครับก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็เสร็จไปเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับก็มีช่วงหนึ่งยัง น่าจะหมดงบประมาณนะครับแล้วก็จะเข้าเขตสู่หมู่บ้านนะครับก็จะขยายไม่ค่อยได้แล้วนะครับนะฮะก็ไม่ได้ขยายเป็นถนนสี่เลนแต่ว่าขยายในส่วนของผิวทางจราจรให้กว้างขึ้นนะครับก็ขับรถง่ายขึ้นแล้วก็เดินทางได้เร็วขึ้นนะครับเส้นทางเส้นนี้นะฮะจะคดโค้งในช่วงหมู่บ้านนะครับช่วงที่ออกจากตัวอำเภอหล่มเก่าแล้วก็เข้าหมู่บ้านวังบานนะฮะ ใครที่มีโอกาสขับไปก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าทางโค้งค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางแคบมากนะฮะมีการจำกัดความเร็วนะครับเพื่อความปลอดภัยบริเวณหน้าโรงเรียนนะพอเราไปจนจะถึงสี่แยกวังบานนะครับ จะมีเซเว่นนะครับมีเซเว่นด้วยนะฮะเซเว่นนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถ้าเราขับออกจากอำเภอหล่มเก่านะฮะแน่นอนว่าเราสามารถที่จะ เข้าไปใช้บริการเซเว่นนะครับซึ่งจุดที่ผมบอกนี้ก็คือเซเว่นนี้ที่ต้องอธิบายก็เพราะว่าเป็นจุดที่จะออกไปแยกบายพาสแล้วนะครับนะฮะถ้าเราเจอเซเว่นเราก็เลี้ยว ไปทางเซเว่นนะครับตรงสี่แยกไฟแดงเดินทางไป สามารถที่จะขึ้นไปภูทับเบิกได้นะครับนะออกนี่นะครับ จริงๆอันนี้เป็นเซเว่นเราไม่สามารถตัดได้เนื่องจากว่าทางเซเว่นเขาปิดทางไว้นะฮะแต่เราขับตรงไปนะครับก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ จนถึงปั๊ม พี ที นะครับก็จะเจอทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ